ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง
วันที่ 11 ธันวาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด0กับ 3 ฟัน 0 เจาะ 03 02 32 ชุด 3 ตัว 203 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 1 กับ 8 ฟัน 1 เจาะ 18 19 89 ชุด 3 ตัว 918 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 7 กับ 9 ฟัน 7 เจาะ 79 72 29 ชุด 3 ตัว 279 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 4 กับ 5 ฟัน 5 เจาะ 54 51 41 ชุด 3 ตัว 154
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ